ครับไปเริ่มกันที่ข่าวการเมืองไทยนะครับซึ่งเป็นที่จับตามองของสื่อทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะโดยสื่อต่างชาติก็เกาะติดการโหวตนายกรอบที่สองซึ่งล่มไม่เป็นท่านะครับเมื่อรัฐสภาไทยมีมติปัดตกการเสนอชื่อให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้แคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวของพรรคก้าวไกล
ครับ
ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สสจากปมถือหุ้น ไอ ที วี นะครับที่ประชุมสภามีมติ สามร้อยเก้าสิบห้า ต่อ สามร้อยสิบสอง เสียงที่เห็นว่าการเสนอชื่อนายพิธาไม่สามารถทำได้อีกครั้ง ถือเป็นความปราชัยครั้งที่สองของนายพิธาและพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเผชิญกับแรงต้านจากพรรคแนวอนุรักษ์นิยมและพรรคที่มีกองทัพหนุนหลัง การลงมติเมื่อวันพุธเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายพิธาก็โพสต์ผ่าน Instagram ของเขา ในวันพุธว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วในระบบปัจจุบันชนะความไว้วางใจจากประชาชนไม่เพียงพอที่จะบริหารประเทศ รอยเตอร์สรายงานนะครับว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นสองแกนนำพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเตรียมหารือกันหลังจากความล้มเหลวดังกล่าวขณะที่การเสนอชื่อนายกครั้งนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายของนายพิธาที่ได้ประกาศเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่าเขาพร้อมที่จะหลีกทางให้หากเขาล้มเหลวนะครับโดยการประชุมครั้งที่สามเพื่อเสนอชื่อ แคนดิเดตนายกนั้นจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่สื่อนอก
ครับ
ครับติดตามข่าวการเมืองไทยอย่างเข้มข้นนะครับ โดยก็มีบทวิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทยในครั้งนี้ออกมาอย่างกว้างขวางด้วย
ครับ
คุณนพรัตน์วันนี้จะมีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเสนอ
ใช่ครับ สื่อหลายสำนักทั่วโลกนะครับออกมารายงานเรื่องนี้กันไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ พี Reuters เอ่อ เอ เอฟ พี Deutsche Welle บี บี ซี หรือว่า The Washington Post นะครับ สรุปรายงานพร้อมกับการวิเคราะห์การเลือกนายกรัฐมนตรีไทยกันอย่างละเอียด โดยที่มีบทสรุปว่ารัฐสภาของไทยสามารถสกัดพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกไม่ให้ไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จอย่างที่มีการคาดกันไว้นะครับคุณทรงพจน์
ครับ
มาดูตัวอย่างของการวิเคราะห์ของสื่อต่างๆกันอย่างเช่นที่ เอ พี นะครับสรุปรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองไทยประเมินไว้ก่อนหน้าแล้วว่าความพ่ายแพ้ของพิธานั้นถูกลิขิตไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ร่างโดยรัฐบาลทหารและถูกออกแบบมาเพื่อบั่นทอนแรงท้าทายต่อกลุ่มผู้นิยมและสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านมาตรการต่างๆเช่นการเปิดทางให้วุฒิสมาชิกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมีบทบาทในการรับรองนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับ
ครับ
ตัวอย่างของผู้ที่มาพูดเรื่องนี้อย่างเช่นเจคอบ ริกส์ศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จาก Singapore Management University บอกกับ เอ พี นะครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ นั้นได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการเมืองของกลุ่มอนุรักษ์นิยม และสิ่งที่เราเพิ่งได้เห็นกันไปคือการดำเนินการตามอำนาจรัฐธรรมนูญ ชะตาของพิธาหรือกระทั่งของกลุ่มเคลื่อนไหวหัวก้าวหน้าถูกปิดผนึกไว้มานานก่อนจะเกิดการเลือกตั้งเสียอีก อีกรายนึงนะครับ เพตรา อัลเดอร์แมน นักวิจัยเยี่ยมเยือนจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมของอังกฤษ แล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการเมืองแบบเผด็จการภายใต้กองทัพ กล่าวว่าประเด็นหลักก็คือสถาบันหัวอนุรักษ์นิยมของไทยนั้นไม่สามารถชนะให้ได้มาซึ่งอำนาจจากการมีชัยในการเลือกตั้งได้ และว่าการก่อรัฐประหารและยึดอำนาจการปกครองเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด สร้างระบบการเมืองอันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างมาก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันฝ่ายที่บอกว่าผิดในสายตาของสถาบันหัวอนุรักษ์นิยมไม่มีอำนาจ และบอกด้วยว่าเพื่อให้ครอบคลุมทุกจุด คุณก็ให้อำนาจองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบต่างๆ ซึ่งไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างมาก และไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชน กล่าวคือคณะกรรมการการเลือกตั้งและศาลรัฐธรรมนูญ มาช่วยทำให้สถาบันหัวอนุรักษ์นิยมสามารถตัดสิทธิ์หรือสั่งห้ามนักการเมืองผู้มีชื่อเสียงต่างๆ และสั่งยุบพรรคการเมืองที่รับความนิยมทั้งหลายได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของ เอ พี ที่วิเคราะห์มานะครับ
ครับ
ส่วนรอยเตอร์ก็รายงานว่าสถานการณ์ภายในสภาไทยเหมือนละครเรื่องหนึ่ง ที่เป็นการหักมุมอีกครั้งนะครับ
ครับ
ในการต่อสู้ระหว่างพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งมาและสถาบันกองทัพหัวอนุรักษ์นิยมในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาก็คือเป็นอีกตอนหนึ่งที่มีการพลิกล็อกนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ที่ผ่านมาก็มีการสั่งยุบพรรคการเมืองมีการแทรกแซงโดยศาลมีการก่อรัฐประหารถึงสองครั้งแล้วก็มีการเดินประท้วงตามท้องถนนที่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งและภายหลังการประชุมของสภาที่มีมติปัดตกการเสนอชื่อนายพิธานะครับรอยเตอร์ก็ไปพูดกับผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหลายร้อยคนที่ปักหลักชุมนุมกันอยู่โดยหลายคนแสดงความผิดหวังต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบี
ครับ
บี ซี ก็สรุปรายการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่รวมตัวกันอยู่นอกรัฐสภาซึ่งเขาบอกว่าตั้งคำถามว่าจะมีการเลือกตั้งไปทำไมเมื่อดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
สื่อแห่งนี้ยังรายงานคำพูดของนายพิธานะครับที่กล่าวต่อสมาชิกสภาหลังที่ประชุมมีมติปัดตกการเสนอชื่อด้วยลองไปฟังเสียงคุณพิธาครับ
พฤษภาคมนะครับ และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธาน
อีกสื่อหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้แต่ประเด็นที่แยกออกไปนะครับคุณทรงพจน์คือ
ครับ
The Washington Post
ครับ
เลือกที่จะจับประเด็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ชี้ว่าเป็นต้นตอของวิกฤตการเมืองไทยแล้วก็
ครับ
เป็นหนึ่งในแผนงานของพรรคก้าวไกลภายใต้การนำของนายพิธานะครับที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดการแก้ไขได้แต่ก็เป็นสิ่งที่กองทัพ ซึ่งเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยม แล้วก็สนับสนุนสถาบันเบื้องสูงไม่ต้องการให้มีการแตะต้องนะครับ
อืม ครับ
ข้อมูลที่ The Washington Post อ้างจากศูนย์ข้อมูลกฎหมาย iLaw รวบรวมมาแสดงให้เห็นว่าหลังการก่อรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า นะครับที่กองทัพยึดอำนาจจากอดีตนายกทักษิณมีผู้ถูกดำเนินคดีภายใต้อำนาจของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วอย่างน้อย สามสิบหก คน
ครับ
ขณะที่ตัวเลขดังกล่าวอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปด คน หลังจากการก่อรัฐประหารในเดือนพฤษภาคมปี สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นการยึดอำนาจจากอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
ครับ
โดยการวิเคราะห์ของสื่อนี้บอกว่ารัฐบาลทหารภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเร่งทำการปราบปรามผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สถาบันเบื้องสูงหมักหนักกว่าที่เคยเป็นมานะครับ
อืม
และแม้การปราบปรามจะดูชะลอลงหลังงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสถานการณ์กลับดูรุนแรงขึ้นอีกครั้งในปีถัดมาที่มีการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันเบื้องสูงของไทยอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนนะครับ Washington Post ยังอ้างข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนและรายงานว่ามีผู้ถูกดำเนินคดีภายใต้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบสาม คนในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสาม และเดือนกรกฎาคมปีนี้โดย ยี่สิบ คนเป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ
ครับผม คุณผู้ฟังติดตามรายงานที่คุณนพรัตน์เพิ่งรายงานไปนะฮะ ได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voa thai ดอท คอม นะครับ รวมทั้งติดตามเรานั่งรายงานข่าวกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ได้ทั้งทางสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ Facebook กับ YouTube รวมทั้งสื่อออนไลน์อื่นของเรานะครับ